เบี้ยแก้พุทธคุณเขานี่แก้คุณใสคือเหมือนสมัยก่อนนี่เขาจะพกติดตัวกันของแบบนี้มันเยอะ อันนี้เป็นตัวครูมีกลิ่งอยู่ข้างในเหลือจากคุณพ่อผมทำวัดเขาอ้อมาอุดด้วยผงว่านจินดามณีนะครับแล้วก็มีจีวรอยู่สี่เกจิ เบี้ยแก้นี่คุณคุณต้องพกพานะไอไอตัวไว้ที่บ้านอ่ะเป็นตัวครูคุณตั้งไว้เลยอันนั้นสมมุติว่าพวกทะลึ่งไอพวกเอากระดูกผีมาขว้างใส่บริเวณบ้านอะไรเนี้ยคุณเด่นกว่าเขาเนี่ยเขาก็จะทำทำคุณเลยแหละ เราจะปลุกเสกครั้งสุดท้ายวันที่ยี่สิบหกเป็นสามวาระที่ วัดตาพันบุญไปปลุกเสกในโบสถ์อีกครั้งหนึ่ง
ที่นี่นะครับเป็นวาระที่สามด้วยด้วยเป็นวัดที่เราเชื่อว่านะครับมีมีแรงครู อาศัยบารมีนะครับของของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้มาช่วยกันนะครับบรรจุวัตถุมงคลรุ่นนี้ครับ
ตอนเช้านี่ภาคเช้านี่ก็ บวงสรวง อัญเชิญเทวดาขออนุญาต
เดชะปูดปีปูดน้องแม่นางตะเคียนทองย่อยลงเข้ามาวัดข้าพเจ้าจะขอเชิญท่านมาดักเครื่องตั้งขยะบูชายันตี
นะครับ ขออนุญาตวัดขออนุญาตเทวดาแล้วก็อัญเชิญท่าน ให้มาแผ่บารมีให้เราด้วย โอมนะโมนมัสการข้าจะขอเชิญพระอิศวรผู้เป็นเจ้าจงมาช่วยหัวพระพร นมัสการพระศรีสันเพชรจงมาอยู่เหนือเกล้าทั้งร้อยแปดพระองค์จงหันหน้ามาช่วยอวยพระพร
วัตถุมงคลรุ่นพุทธาจินดามณีเป็นวาระสุดท้าย มีตั้งแต่เบี้ยแก้นะครับมีปลาหลอดปลอมีตะกรุดเม็ดยาจินดามณีปลอกมีดนะครับซึ่งเป็นพี่รอดด้านในด้วย
คือเราทำตามตำราจะให้พูดว่ารับประกันก็รับประกันได้นั่นแหละนะว่าทำไม่โดนแต่คุณต้องพกนะ
วิหารหลังนี้นะครับ วิหารพ่อท่านคล้ายหลังนี้เนี่ยนะครับไม่ ไม่เคยมีวัตถุมงคลรุ่นไหนเข้ามาปลุกเสกเลยนะครับ มี การปลุกเสกตาพานบุญนะครับ ครั้งเดียวเมื่อปี หกสี่ นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ครั้งนี้ก็เราได้รับความเมตตานะครับ จากจากท่านเจ้าอาวาสนะครับ ก็อนุญาตให้ลูกหลานท่านขุนพันธ์นะครับ ได้เข้ามาปลุกเสกในวิหารหลังนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ พุทธาคม ร้อนมาก พิธีในช่วงบ่ายนะครับ พระสงฆ์ก็จะเริ่ม สวดเจริญพระพุทธมนต์นะครับ เมื่อสวดเจริญพระพุทธมนต์เสร็จนะครับ สวดเต็มรูปแบบตามแบบโบราณของท่านขุนพันธ์เลยนะครับ เมื่อเสร็จนะครับ เกจิอีกเก้ารูปนะครับ ก็จะนั่งปลกอธิษฐานจิต
แล้วเกจิที่เรานิมนต์มาเราก็เลือกแล้ว อ่า องค์นี้เมตตาองค์นี้อยู่ยงคงกระพันองค์นี้กันผีกันสางคือ แต่ละองค์นี้ยังมีความชำนาญไม่เท่ากัน
พิธีในช่วงบ่ายนะครับ เราจะเริ่มกันประมาณ สิบสามนาฬิกาเก้านาที เหมือนบางท่านบูชาไฟ บางท่านบูชาลมอย่างเงี้ย เก่งเรื่องคงกระพัน บางท่านเก่งเรื่องเมตตานะครับ ครั้งนี้เราก็จะนิมนต์มาเก้ารูปนะครับ เก้าองค์นะครับ ก็มีความ ครบเครื่องพูดง่ายๆนะครับ
เพื่อจะอัด สิ่งที่ตัวเองถนัดเนี่ยลงในวัตถุมงคล
ที่คุณสวงพันธรักษ์ราชเดชและคณะ ได้จัดสร้างประกอบพิธีพุทธาเทวาภิเษกณ วิหารวัดยางใหญ่แห่งนี้จะได้ประกาศเทพยดาณกาลบัดนี้
อิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเจนะโสตินา นะสันตุปัตถวา
วัตถุมงคลอย่างแรกเลยนะครับ ที่อยากจะพูดถึงนะครับ ก็เป็นมีดหมอสรรพคุณก็ชัดเจนนะครับ ไล่ผีเลย พูดผีปีศาจอย่างเงี้ยนะครับ สมมุตินะครับ เรามีความรู้สึกมันมันแปลกๆนะครับ เอามีดเล่มนี้นะครับ จุ่มลงไปในขันน้ำมนต์นะครับ แล้วเอาน้ำมนต์นั้นนะมากินก็ได้มาอาบก็ได้ ประหลอดปลอก็เชื่อกันว่าเป็นคงกระพันตะกรุดเม็ดยาจินดามณีนะครับ จะช่วยในเรื่องเมตตาค้าขายอยู่แล้วนะครับ เบี้ยแก้เนี่ยด้านในจะบรรจุกลิ่งนะครับนะครับ ในหอยเบี้ยเนี่ยจะบรรจุกลิ่ง เป็นกลิ่งเก่า ของท่านขุนพันธ์นะครับ ปิดด้วยผงว่านยาจินดามณีจีวรของสีเกจิเหมือนกันนะครับ อย่างสุดท้ายของเรานะครับ ก็คือลูกสะกดมหายันเป็นเสน่ห์ เป็นเมตตานะครับก็จีบผู้หญิงก็ใช้ได้นะครับหรือว่าด้วยหน้าที่การงานเรา ต้อง เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งต้องพบนายพบผู้ใหญ่บ่อยๆนะครับให้เขาเมตตาเขาเอ็นดูพกติดตัวนะครับดีที่สุดเลยครับ ทั้งอยู่ยงคงกระพันทั้งเมตตานะครับจะสายเหนียวนะครับสายบู๊สายรบได้หมดนะครับครบเครื่องพูดง่ายๆ